สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ มาพบกับช่องเด็กชายบุญรอด family นะคะ มาทักทายกับวันอาทิตย์ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในยาม สายๆแบบนี้นะคะ ลมแรงมากนะคะ ที่นี่หนาวมากๆเลยในตอนเช้านะคะ ลมแรงสุดๆไปเลยค่ะหนาวสุดๆเลย ดูบุญรอดนะคะ ไม่ไปไหนเลยหลบอยู่ใต้ท้องแม่ไม้อย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะ มาสังเกตกันเลยว่าน้องนะคะจะนอนตากแดดไหมเป็นแดดที่อุ่นๆนะคะ ไม่หนาวเลยเป็นแดดอุ่นๆ โอ้คุณพ่อหิวแล้ว คุณพ่อเราส่งเสียงร้อง ขอทานต้นสับปะรดใหญ่เลยนะคะ พาแม่ๆนะคะ มาดูบรรยากาศนะคะ ต้นไม้ก็เยอะด้วยที่ปางเรานะคะ ต้นไม้ค่อนข้างเยอะแล้ว เวลาลมพัดหรือว่าลม โบกนะคะ ก็จะดังสนั่นเลยนะคะ เสียงต้นไม้ลู่ลมนะคะ มาโยนให้คุณพ่อก่อนนะคะ จะได้ ไม่ส่งเสียงร้องนะคะ เวลา เดินผ่าน น้องรอดมาทางนี้แล้ว มาสวัสดีแม่แม่พ่อพ่อหน่อยเร็ว น้องรอดเป็นยังไงหนาวไหม หนาวไหมครับ หนูรอด นี่นะคะ คุณแม่คะ มาดูเลยบรรยากาศนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ ถ้านอนหลับในช่วงกลางวันนี้ก็น่าจะเย็นสบายใจเลยนะคะ แดดก็อุ่นๆ แดดก็ไม่ร้อนนะคะ โอ้น่าจะมีเด็กหิวแล้วนะคะ เดี๋ยวลองป้อนกล้วยดูนะคะ บุญรอดสวัสดีครับ โอ้โห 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 น้องรอดสวัสดีครับ หิวนะคะ หิวส่งเสียงร้องขอทานเลย โอ้โห โอ้โห ดูนะคะ อาบน้ำไหวหรือเปล่า หนาวขนาดนี้อาบน้ำไหวเปล่าครับ มาเร็ว มาเร็ว กินเร็ว ครับผม มาใกล้มากเลยนะคะ ถึงหรือเปล่านะ แก้มป่องๆเลยนะคะ คุณแม่แม่จ๋า แก้มป่องๆเลย ฉลาดมากนะคะ ก็วันนี้ก็หยุดอีกหนึ่งวันนะคะ คุณแม่จ๋าพรุ่งนี้ก็พบเจอกับรอดใหม่ในกิจกรรมไลฟ์สดนะคะ ของครอบครัวเรานะคะ สวัสดีครับ อย่าลืมมาส่งกำลังใจให้น้องรอดกันเยอะๆนะคะ มาสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ ให้กับ ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือเงียบนะคะ อยู่ครอบครัวเดียว บรรยากาศก็หนาวเหน็บนะคะแม่แม่จ๋า โอ้ ดูแลดูพี่ไก่นะคะ พี่ไก่ก็คอยมา กวนใจหนุ่มน้อยของเรานะคะ ไม่แน่เดี๋ยวน้องบุญรอดจะวีนแล้วนะคะ อร่อยอร่อยใหญ่เลย ดูทำหน้าทำตา อย่าเอากล้องแม่ ครับผมก่อนสิ ก็ไม่รู้ทางบ้านคุณแม่หนาวกันหรือยังแต่ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ในช่วงที่อากาศจะเปลี่ยนแปลง หนักๆเลยนะคะอ่ะเนาะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณแม่แป้งนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ได้จัดส่งวิตามินซีนะคะจำนวน2กระปุกนะคะ กระปุกละ 1,000 เม็ดนะคะ มาให้กับน้องรอดนะคะ นี่นะคะก็เป็น ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่แป้งนะคะ ที่เมตตานะคะ ส่งนะคะ วิตามินซีให้กับน้องบุญรอดนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มีประโยชน์กับน้องบุญรอดอย่างแน่นอนนะคะ ในการกินการทานนะคะ นี่น้องรอดได้รับแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ ในความเมตตาของท่านนะคะ อยากจะวีนไก่แล้วดูท่านะคะ เรียกได้ว่าลมแรงค่อนข้างมากๆนะคะ เวลาแม่ควานอาบน้ำนี่ก็คือ สั่นทั้งตัวนะคะแม่จ๋า หรือแม้กระทั่งตอนนอนกลางคืนนะคะ ได้ยินเสียงลม ก็ หนาวแล้วนะคะ ได้ยินแค่เสียงลมก็หนาวแล้ว นี่นะคะโอ้โหโอ้โห ดูนะคะ คุณแม่คะยังกับพายุเลยแล้วก็คือแบบต้นไม้ มันสูงนะคะ แล้วก็ลู่ลมนะคะแบบนี้ สำหรับวันนี้นะคะแม่ควานก็นำทริปนะคะ อัปเดตความน่ารักความสดใสของน้องบุญรอดมาฝากนะคะ แล้วก็มาอัปเดตกับอากาศนะคะ ที่กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวที่พัทยานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณแม่ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดี คุณแม่วันอาทิตย์แต่เพียงเท่านี้นะคะ บุญรอดไม่ค่อยออกมาเล่นนะคะ เพราะว่าอยากกอดแต่กับแม่นะคะ อยากจะนัวเนียคุณแม่อย่างเดียวเลย ฝากติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องบุญรอดในกิจกรรมไลฟ์สดหรือว่าในทุกๆคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ